ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนของภักดีอีกครั้งนะครับ มาต่อกันใน EP นี้นะครับในหัวข้อในว่าด้วยการสร้างความเปลี่ยนแปลงว่าเราทำข้อผิดพลาดอะไรได้บ้าง ซึ่งความผิดพลาดนั้นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นะครับ ซึ่งเป็นบทความจาก Harvard Business Review นะครับซึ่งเขียนโดยคุณจอห์น พี คอตเตอร์นะครับใน 2 EP ก่อนหน้านี้ผมพูดไปถึงขั้นตอนนะครับแล้วก็ความผิดพลาดใน EP นี้ครับมาไล่ถึงความผิดพลาดซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยทำให้คุณผู้ฟังน่าจะเอาไปประกอบการพิจารณานะครับว่าความผิดพลาดอะไรบ้างที่เราจำเป็นที่จะต้อง ตระหนักถึงแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ ความผิดพลาดข้อที่3ก็คือการขาดวิสัยทัศน์นะครับผมว่าข้อนี้มันค่อนข้างจะฟังปั๊บเนี่ยเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับอาจจะไม่ต้องพูดถึงดีเทลด้วยซ้ำเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องเริ่มจากการมีวิสัยทัศน์ที่เฉียบขาดแล้วก็เห็นภาพนะคือเรื่องบางอย่างวิสัยทัศน์บางอย่างยากแต่เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนั้นจริงๆเนี่ย คุณไม่สามารถอธิบาย สิ่งยากๆให้กลายเป็นสิ่งง่ายๆและผู้คนเข้าใจได้ภายในเวลาอันสั้นเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่ได้เข้าใจสิ่งนั้นจริงๆซึ่งสำหรับผมเองคำว่าวิสัยทัศน์ก็อยู่ในรูปแบบแบบนี้ด้วยถ้าคุณไม่สามารถอธิบายวิสัยทัศน์ให้คนอื่นฟังแล้วรู้สึกว่า เข้าใจพอมองเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะยากมากๆไปด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่า ก่อนที่จะไปลงมือการสร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตัวผู้บริหารเองหรือตัวคุณเองนะครับ ต้องสามารถพูดวิสัยทัศน์ออกมาให้เหล่า follower หรือผู้ตามเนี่ยเห็นดีเห็นงามไปด้วยก่อนหรืออย่างน้อยเนี่ยให้เขาได้รู้สึกว่ามันมี communication บางอย่างมาจากคุณที่ทำให้เขา รู้สึกว่าโอเค เราจะเริ่มแล้วนะแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังพาไปเนี่ยมันไม่ได้ มองไม่เห็นภาพไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับความผิดพลาดต่อไปครับความผิดพลาดที่4ก็คือมีการสื่อสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ที่น้อยเกินไป ข้อเมื่อกี้นะฮะถ้ามีวิสัยทัศน์นี่ผมว่ายากเลยนะครับแต่มีวิสัยทัศน์แล้วเนี่ย สื่อสารน้อยเกินไปเนี่ยผมก็เห็นด้วยเลยเพราะว่ามันทำให้คนไม่รู้สึกว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นหรือบางทีนะ โดยเฉพาะมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยเรามักจะกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วเวลาที่เราเอา ไปพูดถึงกันเองเนี่ยเราก็มักจะไม่พูดถึงในแง่ดีฮะบางทีก็เอาวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วก็น่าจะช่วยสร้าง ผลประโยชน์ให้กับองค์กรในอนาคตไปพูดในด้านไม่ดีเช่นเดี๋ยวจะต้องโดนลดเงินเดือนเดี๋ยวจะต้องโดนตัดคนลดคนแน่ๆคนนั้นจะต้องโดนไล่ออกคนนี้จะไม่ได้ทำงานต่อจะต้องมีผู้บริหารคนใหม่เข้ามาแทนที่จะต้องยุบแผนกนั้น แผนกนี้จะโดนตัดบัตเจตอย่างนี้เป็นต้นนี่คือถ้ามีการสื่อสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์น้อยเกินไปอันนี้ในมุมส่วนตัวของผมนะฮะไม่ใช่ว่าจากหนังสือนะครับ เวลาเมื่อไรก็ตามที่ under communication สิ่งที่ตามมามักจะเป็น rumors นะครับก็คือเป็น คำนินทาคำข่าวลือ ที่เป็น fake news แล้วก็เป็นในทางที่ไม่ดี แล้วก็จะเสียเวลา ที่เสียอารมณ์ด้วย ที่คุณจะต้องไปคอยตามแก้ไข ข่าว fake news นะครับหรือว่าข่าวลือเหล่านั้นที่มันก็จะสร้างผลกระทบอย่างน้อยก็ทางด้านจิตใจและขวัญกำลังใจ ของทีมงานใน องค์กรของคุณนะครับ จอห์นบอกว่าผู้บริหารสูงสุดของบริษัทเนี่ยใช้เวลามาก ไปกับการบรรยายวิสัยทัศน์แก่พนักงานฝ่ายต่างๆ แต่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ พนักงานส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจวิสัยทัศน์นั้นนะครับ ซึ่งไม่น่าประหลาดใจครับ เพราะว่าการสื่อสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นั้นเนี่ยมักจะมีสัดส่วนแค่ 0.0005% ของการสื่อสารทั้งหมดในบริษัทแต่ละปีนะครับ ผมเข้าใจว่ามันคงไม่ได้มีการ numeric ออกมาหรอกแต่ว่าจอห์นพูดให้เห็นภาพมากๆว่า ไอ้คำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่บริษัทมักจะไม่ค่อยย้ำๆพูดถึงเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่านะครับ การสื่อสารบางอย่างเนี่ย ก็ เรียกว่าช่วยได้เยอะนะฮะ ในนี้จอห์นบอกว่าผู้บริหารระดับสูงบางคนก็ มีการสื่อสารผ่านทางอีเมลจดหมายข่าว แล้วก็การบรรยายที่มากขึ้นก็ช่วยได้ แต่ ประเด็นหลักสำคัญเลยก็คือผู้บริหารเองเนี่ยกลับแสดงพฤติกรรมในแบบที่ขัดแย้งกับวิสัยทัศน์ที่ตัวเองพูดขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่พนักงานที่เพิ่มมากขึ้นก็คือ rumors หรือ fake news หรือข่าวลือแบบที่ผมว่านั่นแหละ ซึ่งทำให้ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวผู้บริหารเองสื่อสารออกมากลับลดลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงจอห์นบอกว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นหากคนในบริษัทที่มีอยู่หลายร้อยหรือเป็นพันคนนั้นเนี่ยไม่เต็มใจที่จะร่วมมือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ซึ่งในบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการต้องยอมเสียสละบางอย่างในระยะสั้น ถ้าพนักงานไม่ยอมที่จะเสียสละใด ๆ แม้ว่าจะไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ สิ่งนั้นจะเป็นตัวขัดขวางที่ทำให้องค์กรไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ผู้คนเหล่านั้นยอมที่จะสละ สิ่งที่ตัวเองได้รับอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือความเขาจะต้องเชื่อก่อนว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้จริง ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่มีการสื่อสารที่น่าเชื่อถือมากๆ ก็จะไม่มีทางเข้าถึงจิตใจของพนักงานเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่ง ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยฮะการสื่อสารถือเป็น KPI ข้อแรกที่สำคัญมากๆของคนที่เป็น ระดับผู้บริหาร ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ หลังจากนั้นงานยากทวีคูณเลยครับ แต่ถ้าคุณสื่อสารได้ดีครับ งานยาก มีโอกาสกลายเป็นงานง่าย ได้ทวีคูณเช่นเดียวกันนะครับ จอห์นบอกว่าสำหรับบริษัทที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนั้นเนี่ยผู้บริหารจะใช้ช่องทางการสื่อสารทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อสื่อสารให้คนในบริษัทรับรู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ใหม่ โดยอาจจะเปลี่ยนจดหมายข่าวของบริษัทที่น่าเบื่อ แล้วก็อาจจะไม่มีใครสนใจอ่านนะครับ ให้เป็นบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ แล้วก็เปลี่ยนการประชุมผู้บริหารประจำไตรมาสที่อาจจะน่าเบื่อ แล้วก็ทำแค่พอเป็นพิธี ให้กลายเป็นการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่าง น่าตื่นเต้น เกี่ยวกับการสร้างความเปลี่ยนแปลงในบริษัทนะครับ อันสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มันคือ การสื่อสารนั่นแหละ ถ้าสื่อสารได้ดีก็ช่วยได้เยอะนะครับ ความผิดพลาดข้อต่อไปนะครับ ความผิดพลาดที่ 5 ก็คือไม่ขจัดอุปสรรคที่ขัดขวางวิสัยทัศน์ใหม่นะครับ เมื่อกี้เรื่องการสื่อสารแล้ว พอสื่อสารไปอาจจะเฉียบขาดแล้ว แต่ก็ต้องอย่าลืมว่า ไม่ได้แปลว่าถนนหนทางในการสร้างความเปลี่ยนแปลงของคุณมันจะราบเรียบ จอห์นบอกว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ประสบผลสำเร็จ เริ่มต้นจากการให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ในระหว่างที่กระบวนการนี้ดำเนินอยู่ โดยมีการเปิดโอกาสให้พนักงานได้ลองใช้วิธีที่ต่างจากเดิมนะครับ ซึ่งอาจจะต้องเป็นการหาความคิดใหม่ๆ การแสดงความเป็นผู้นำนะครับ แต่ข้อจำกัด ที่มีก็คือการกระทำทั้งหมดที่กล่าวมาจะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตกว้างๆของวิสัยทัศน์ที่กำหนด แล้วก็ยิ่งคนมีส่วนร่วมนั้นมีจำนวนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์จะยิ่งออกมาดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในบางครั้งครับ อุปสรรคที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การนำให้ผู้คนมีเข้ามามีส่วนร่วมจำนวนมากๆนั้น บางครั้งก็คือโครงสร้างขององค์กรเองครับ เช่นการกำหนดขอบเขตของงานแต่ละประเภทเอาไว้อย่างแคบๆ ซึ่งอาจจะบ่อนทำลายความพยายามในการเพิ่มผลิตภาพ หรือการทำให้การ เอาลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ เช่นอาจจะไปสนใจเรื่องการผลิตซะเยอะนะครับ สนใจขั้นตอนภายในของบริษัทที่ อาจจะต้องอะไรฮะมีเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายมาควบคุมอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นอุปสรรคนั่นแหละ ซึ่งบางครั้งเนี่ยระบบการจ่ายค่าตอบแทนแล้วก็การประเมินผลงานก็บังคับนะฮะให้คนต้องเลือก ระหว่างการทำตามวิสัยทัศน์ใหม่ๆที่สื่อสารออกมา หรือ การเลือกที่จะ ทำตามในแบบเดิมๆเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้นะครับ ซึ่งในช่วงแรกของการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไม่มีบริษัทใดที่มีแรงขับเคลื่อนอิทธิพลหรือเวลามากพอที่จะขจัดอุปสรรคทั้งหมดออกไปได้จริงนะครับ สิ่งเหล่านี้ต่อให้มันไม่สามารถที่จะขจัดเปรี้ยงเดียวออกไปได้หมดก็จริงนะครับ แต่อย่างน้อยก็ต้องจัดการแล้วก็ขจัดอุปสรรคที่สำคัญสำคัญเนี่ยออกไปก่อน ซึ่งถ้าอุปสรรคอยู่ที่ตัวบุคคลก็ต้องจัดการที่ตัวบุคคลนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของระบบก็ต้องจัดการที่ระบบนะครับ ความผิดพลาดในข้อต่อไปครับ คือการไม่มีการวางแผนและสร้างความสำเร็จในระยะสั้นอย่างเป็นระบบนะครับ ผมว่าการเปลี่ยนแปลงนะสิ่งที่สำคัญคือต้องมี quick win บางอย่างออกมาให้เห็นแบบเร็วๆให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย เปลี่ยนแปลงแล้วดี เปลี่ยนแปลงแล้วไม่ยากเกินไป เปลี่ยนแปลงแล้วมี Impact นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมเองนะฮะ มาที่ บทความของจอห์นเนี่ยเขาบอกว่าการทำให้การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้นั้นต้องอาศัยเวลา และความพยายามในการสร้างความเปลี่ยนแปลงอาจจะหยุดชะงักได้ถ้า ไม่มีการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นที่จะต้องทำให้บรรลุ เมื่อไม่มีการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นก็คือทำไปเรื่อยๆพอทำไปเรื่อยๆอันนี้ส่วนตัวผมนะเราก็มักจะลืมไปแล้วว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นยังไง พอมันมีปัญหาเข้ามามีอุปสรรค มีความยากลำบากในการต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงซึ่งมันอาจจะไม่ได้ยากที่เราแต่มันไปยากที่คนอื่น ก็ทำให้เขารู้สึกว่า ต้องต่อต้าน เพราะว่าการต่อต้านนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับองค์กรไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงซึ่งนี่แหละ นะครับพอไม่มีการสร้าง Quick Win ทำให้ผู้คนจำนวนมากๆที่ยังมองเห็นเข้ามาว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้นมันมี Impact ในแง่บวกให้กับองค์กรก็จะทำให้การต่อต้านมันเริ่มมากขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ จอห์นบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป 1-2 ปีหลังจากที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จเนี่ย คุณจะพบว่าตัวชี้วัดด้านคุณภาพบางตัวมันจะสูงขึ้น รายได้ก็จะไม่ได้ลดลงนะครับแล้วก็ยังเห็นได้ว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จหรือส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทที่เพิ่มขึ้น นี่เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแปลงให้เสร็จภายในเวลาที่ไม่ใช่เวลานานเกินไปในบทความของจอห์นพูดถึงเวลา 1-2 ปีนะครับแต่สำหรับผมเอง1 ปี 2 ปีก็นานเกินไปนี่ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทคุณเป็นบริษัทในอุตสาหกรรมไหนนะครับแล้วก็อยู่ในไซส์แบบไหนด้วยนะครับ จอห์นบอกว่าการสร้างความสำเร็จในระยะสั้นนั้นแตกต่างจากการหวังถึงความสำเร็จนะครับเพราะว่าการหวังถึงความสำเร็จเนี่ยเป็นการรอให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเองนะครับไม่เหมือนกับแบบแรกนะครับก็คือต้องลงมือทำซึ่งการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นั้นต้องอาศัยผู้บริหารที่ต้องคอยมองหาทางที่จะปรับปรุงผลการดำเนินงานให้ดีขึ้นอยู่เสมอนั่นคือต้องสร้าง short wins หรือ quick win small win เนี่ยให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าต้องรอปีหนึ่ง2ปีแล้วถึงจะเห็นผลนะครับแล้วก็ต้องประกอบกับเรื่องของการมี rewards หรือมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ความผิดพลาดข้อต่อไปครับคือการประกาศชัยชนะเร็วเกินไป จอห์นบอกว่าบางทีเนี่ยหลังจากที่ hard work นะฮะทำงานหนักมากในการสร้างความเปลี่ยนแปลงมาหลายปีแล้วเนี่ยตัวผู้บริหารอาจจะอยากประกาศชัยชนะได้สักทีว่าผลการดำเนินงานบางส่วนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย มันเป็นชัยชนะแล้วนะครับ จอห์นบอกว่าถึงแม้ว่าการฉลองความสำเร็จมันจะเป็นเรื่องที่ดีก็ตามนะครับแต่การประกาศชัยชนะในสงครามก่อนเวลาอันควรอาจจะเป็นหายนะก็ได้ โดยกระบวนการที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงฝังรากลึกในวัฒนธรรมองค์กรบริษัทนั้นเนี่ย จอห์นบอกว่าอาจจะต้องใช้บริวารอาจจะต้องใช้เวลา 5 หรือ 10 ปีด้วยซ้ำซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยวิธีการใหม่ๆที่นำเข้ามาใช้เนี่ย ยังไม่ฝังรากลึกแล้วก็ยังไม่มีรากฐานที่มั่นคงในบริษัทและอาจจะถูกถอดถอนออกไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประกาศชัยชนะเร็วจนเกินไปเพราะบางทีสงครามอาจจะยังไม่จบไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ความผิดพลาดอันสุดท้ายนะครับก็คือไม่ปลูกฝังการเปลี่ยนแปลงลงในวัฒนธรรมองค์กรของบริษัทนะครับ ก็อาจจะล้อมาจากความผิดพลาดข้อเมื่อกี้นะครับจอห์นบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะคงอยู่ได้ในระยะยาวเมื่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวกลายเป็นวิถีการดำเนินงานของเราที่นี่นะครับ This is how we work here นะครับ โดยกลายเป็นส่วนหนึ่งในกระแสเลือดของบริษัทที่ไหลเวียนอยู่ดังนั้นแล้วถ้าพฤติกรรมแบบใหม่ที่สร้างขึ้นยังไม่ฝังรากลึกอยู่ในบรรทัดฐานทางสังคมและค่านิยม ที่คนในบริษัทยึดถือร่วมกันแล้วเนี่ยจอห์นบอกว่าพฤติกรรม ที่อุตส่าห์ hard working กันมาเป็นเวลาเป็นปีเนี่ยอยู่ดีๆอาจจะเสื่อมสลายได้ภายในเวลาสั้นๆเมื่อเจอแรงกดดันให้ ต้องเปลี่ยนแปลงหรือไอแรงกดดันที่เราพยายามผลักดันในการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันค่อยๆซาแล้วก็ค่อยๆจางหายไปนะครับ ผมว่า ข้อนี้คือเมื่อคุณสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยในท้ายที่สุดคุณต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงนั้นให้กลายเป็นวัฒนธรรมนะครับซึ่งวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรอันนี้ผมอ่านในสิ่งที่จอห์นเขียนแล้วนะก็รู้สึกว่า ผมไม่ได้อ่านบทความนี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าที่ผมไปปฏิบัติจริงเนี่ยก็เป็นตามนี้จริงๆนะครับข้อแรกคุณต้องเริ่มจากการกำหนดวิสัยทัศน์ก่อนกำหนดเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงขององค์กรหลังจากนั้นคุณก็ต้อง สื่อสารครับ สื่อสารเพื่อให้คนอินกับคุณ แล้วคุณก็ต้องเลือกแค่ผู้บริหารบางคนกลุ่มคนเล็กๆเนี่ยมา ร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงร่วมสร้าง small win quick win ให้ได้ก่อนจากนั้นถึงจะขยายไปทั้งวงทั้งองค์กร พอขยายไปนะฮะให้คนทั้งองค์กร เริ่มปฏิบัติตามได้ก็ต้องผลักดันต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายสร้างมันให้กลายเป็นวัฒนธรรมแล้วจึงจะเอาวัฒนธรรมนั้นเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์นะอุปกรณ์หรือเป็นซอฟต์แวร์ในองค์กรนะครับ ก็โดยความบังเอิญผมเองก็นำไปปฏิบัติเนี่ยก็มีความละม้ายคล้ายกับสิ่งที่จอห์นนะครับเขียนขึ้นมา ก็คุณผู้ฟังที่ พยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นในองค์กรหรือจะเป็นในแผนกก็ตามหรือแม้จะเป็นที่บ้านหรือตัวคุณเองครับ framework นี้เอาไปใช้ได้ในเรียกว่าต้อง adapt นะฮะคงไม่ใช่แบบว่า กำปั้นทุบดินเอาตามขั้นตอนที่ว่านั้นตลอดแต่ผมเชื่อว่าการ adapt จะช่วยทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยอยู่ในขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ เป็นผลดี นะครับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยอีเวนต์นะฮะแต่มันเกิดขึ้นด้วย process แล้วก็ขั้นตอนแล้วก็ให้ระยะเวลาเนี่ยมันทำงานของมัน เมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยช่วยคุณได้ มองย้อนกลับไปในอดีตโอ้โหถ้าวันนั้นไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลง วันนี้ ปัญหามากกว่านี้หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์